พริกเนี่ยมันชอบใบหงิก
ใช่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 
ใบหงิกหงิกงองอเนี่ยอย่างเงี้ยงอขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือมันมันเกิดจากเพลี้ยไฟเหรอฮะ
ครับเพลี้ยไฟจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ
อืมเพลี้ยไฟลายแดง
ครับเมตาไลต์นี่เขาจะมาช่วยคือจะเป็นยาเชื้อที่ทำไม่ให้ตายโดยทันที
อ๋อ
ครับจะฉีดมันจะคุมอยู่ในต้นคุมต้นแล้วแมลงมากินก็จะตายภายในเจ็ดวันสิบวันพอจะล็อกขากันไกลไว้ไม่ให้ทานอาหารได้ไม่ให้เหมือนคนเรากินอาหารไม่ได้ก็ต้องตาย
มัน เหรอ อ๋อ
แมลงก็จะป่วยตายเหมือนกันเหมือนคน
มันเป็นเคมีไหมฮะ
เป็นชีวภาพครับ
ชีวพันธุ์ชีวภาพ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่เคมีด้วย
ไม่ใช่เคมีแต่สามารถบวกกับสารเคมีได้
อ๋อปกติ อ๋อก็คือ
สามารถใช้กับยาทั่วไปท้องตลาดเราได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเยอะๆ
เป็นเยอะ
เอาไม่อยู่ก็ต้องใช้ควบคู่กับเคมีไป
ๆใช่แต่ผมจะใช้มาตลอดแต่เล็กมายันทุกวันนี้ผมก็ยังฉีดเมตาไลต์อยู่ครับ
แต่ถ้าเกิดฉีดคุมไว้มันก็ป้องกันได้
คุมไว้ตลอด ป้องกันนายอดก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
นะครับ
อ่านี่ครับก็ใบก็จะไม่ไม่หงิกไม่งอ
ยอดก็ ใช่
น้ำมันก็เจริญเติบโตได้ดี
ใช่ถ้ายอดดีลูกเขาก็จะสวยตรงถ้ายอดไม่ดีลูกเขาจะหงิกงอคือเป็นเคล็ดลับของพริกยำ